มาเที่ยวบ้านพี่สาวจ้า มาเที่ยวอำเภอวานอนจ้ะมื้อนี้ จ้ะ แม่นจ้ะ ขับรถอันฝนตกกลางทางนี่นี่ ส้มโอจ้ะพี่น้องโอ้ยบักหุ่งอะนะ
มันท้องออก
บัก
มันที่แปดบ่แม่นบ่ฝรั่งเมื่อหั่น
ฮะ
จ้าเห็นคุยตอนนั้น
ว่าจังสั่นแหละ วันทองว่าสิมาบ้านอยู่เด้
เออว่าสิมาหา
อืม ว่าสิมาเที่ยวบ้านอยู่
อืม
อุ้ยส้มโอทองดีบัดติ
อืม พันทองหนี
พันทองดี อันตอนเอาบ่นี่
ของอ้ายนี่แหละหมู่เพิ่นเอามามาให้ปลูกก็เลยเอามา
อ๋อ
อืม
ปลูกจักปีแล้วพี่
ว่าพี่ปูเนี่ยเขาปีที่สี่นี่เด้
บ่
ปีที่สี่นี่เด้
อืมปีที่สี่ได้กินหมากเลยเนาะ
เออ สี่ปีเขามาปีที่สี่
ปุณหมากโอโสดเอเศษอยู่
สี่ของปีที่ห้านี่มานี่ล่ะนี่ล่ะว่างนี่ล่ะ
อืม
มานี่นี่หมากนะคะ
ให้หนูเบิดนี่เลยบ่
อืม เอาเมื่อดองไว้
จ้า